9 8 7 6 5 4 3 2 1 0
สวัสดี
สวัสดีปีใหม่2566ทุกท่านเลยนะคะ
กาญจนบุรี
ขอให้ทุกท่านมีความสุขค่ะสุขภาพร่างกายแข็งแรง
หลังจากวันนี้ไปนะครับขอให้ทุกท่านมีแต่รอยยิ้ม และขอให้ทุกท่านเป็นเจ้าบ้าน มีแต่คนเข้ามาที่จังหวัดกาญจนบุรีของเรานะครับ
นี่ถือเป็นการเริ่มต้นครั้งแรกของปีนะคะของการเข้าสู่ปี 2566 อย่างเป็นทางการแล้วค่ะ
สุดยอดมากๆเลยทีเดียวนะครับอย่างที่เราย้ำกันครับตลอดนะฮะว่างานดีๆแบบนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับ ต้องขอขอบคุณครับจังหวัดกาญจนบุรีครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยครับ รวมทั้งพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีทุกๆท่านเลยทีเดียว
ใช่แล้วค่ะก็อยากให้ชาวพี่น้องกาญจนบุรีนะคะมีรอยยิ้มมีความสุขและโชคดีตลอดทั้งปี 2566 ค่ะเราในฐานะพิธีกรนะคะทั้งสองก็ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับผม ครับ
ปลอดจากโรคภัยนะคะทำงานค้าขายร่ำรวยทุกๆท่านเลยค่ะขอขอบคุณนะคะท่านประธานในพิธีรวมถึงหน่วยงานต่างๆค่ะและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านด้วยนะคะขอขอบพระคุณนะคะ
ใช่เลยนะครับโอ้โห วันนี้อย่างที่บอกนะฮะว่าการที่เราจะจัดงานใหญ่แบบนี้เนี่ย ต้องรวมกันทุกภาคส่วนเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นภาครัฐและภาคเอกชน
ใช่แล้วค่ะ
รวมทั้งถ้าสมมติเกิดไม่ได้การต้อนรับนะฮะการร่วมกันแสดงความยินดีของพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีงานในวันนี้จะเกิดขึ้นแบบไม่สมบูรณ์
ค่ะ
ไม่ได้เลยทีเดียววันนี้สมบูรณ์แบบสุดๆเลยทีเดียวนะฮะ
ต้องขอบคุณทุกท่านจริงๆนะคะ
ใช่แล้วนะฮะรวมทั้งครับวันนี้ใครถ่ายผู้เสร็จแล้วอย่าลืม
ติดแฮชแท็ก
ติดแฮชแท็กด้ว
ว้า
ยโอ้โห
ว
สวยงาม มากๆครับผมครับผม
Happy New Year ทุกท่านเลยนะคะ
โอ้โห ยังไม่หมด นี่คือความสวยงามนะครับ
ยอดเลย บอกแล้วนะว่าคุณจะได้เจอกับการจุดพลุอลังการของชาวจังหวัดกาญจนบุรีอย่างแน่นอน
ใช่แล้วนะครับ และนี่ฮะคือวัตถุประสงค์หลักครับที่ทางผู้ใหญ่ใจดีของเราทุกท่านนะฮะจัดงานนี้ขึ้นมาครับปีหน้าจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ค่ะ
พร้อมแล้วเปิดรับนักท่องเที่ยวจากทุกจังหวัดนะฮะของประเทศไทย
รวมถึงนักท่องเที่ยวต่างประเทศด้วย
ใช่แล้วนะฮะผมเชื่อนะครับว่าสภาพเศรษฐกิจนะฮะ การค้าขายรายได้ต่างๆของจังหวัดกาญจนบุรีมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องแน่นอนครับ
ค่ะ
และเมื่อไหร่ที่มีรายได้เข้ามาความสุขของครอบครัวทุกครอบครัวจะพบเจอแต่รอยยิ้มอย่างแน่นอนนะครับแต่ก็อยู่ที่พี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีทุกท่านแล้วครับต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์จังหวัดของเรา
ใช่แล้วค่ะ
ให้เดินหน้าต่อไปนะฮะ
เดี๋ยวเรียนเชิญนะคะผู้ใหญ่นะคะทุกท่านถ่ายรูปอีกหนึ่งรูปนะคะ
ครับผม
จริงๆต้องบอกนะคะว่า ถ้าไม่มีงานดีๆแบบนี้นะคะเนื่องจากทางจังหวัดกาญจนบุรีองค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะได้มีการร่วมมือกันนะคะทุกภาคส่วนเลยจึงเกิดงานดีๆแบบนี้ขึ้นนะคะ
ครับ โอ้โหต้องโอ้โห
โอ้
ยังไม่หมดผมบอกแล้วว่าวันนี้นะฮะชุดใหญ่ไฟกระพริบเลยทีเดียว
ค่ะ
นะครับอ่ะเดี๋ยวขอเรียนเชิญผู้ใหญ่ทุกท่านนะฮะถ่ายภาพนะฮะนี่กล้องงานของเราหน่อยแล้วกันนะครับ
เพื่อเป็นภาพที่ระลึกนะคะถึงความยิ่งใหญ่ของจังหวัดกาญจนบุรี
โอ้โห ใช่แล้วนะฮะ
รวมถึงนะคะว่าทุกท่านเนี่ยจะมีความสุขอย่างแน่นอนค่ะ
สุดยอดสุดยอด ครับผม สุดยอดครับสุดยอดมากๆเลยทีเดียว
โอ้โห
นะฮะ เดี๋ยวขอเรียนเชิญนะฮะทุกท่านหันหลังหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวถ่ายภาพจากด้านนี้ลงไปนะครับ
โอ้
โอ้โห ผมบอกนะฮะว่า รอบนี้
ค่ะ
กรุงเทพยิงพลุเยอะขนาดไหนที่กาญจนบุรีของเราต้องยิงเท่านั้นเลย
ใช่แล้วค่ะบอกเลยนะคะว่าเป็นการจุดพลุที่อลังการจริงๆสวยงามมากๆว้า
สุดยอดครับ โอ้โห
วรูปนี้สวยมาก
สวยสวยเลย นะครับ
โอ้โห บอกแล้วนะคะว่าจังหวัดกาญจนบุรีของเราเนี่ยไม่แพ้จังหวัดอื่นๆอย่างแน่นอน
ใช่ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศ
และนี่คือ ถูกต้องครับนี่คือบรรยากาศที่ผมเชื่อว่า ชาวกาญจนบุรีทุกท่านรอคอยครับ
ใช่ค่ะ
มาตลอด2 ปีกว่าๆเลยทีเดียวนะฮะที่เราไม่เห็นแสงสีเสียง
แบบนี้นะคะ
และก็ความสุขแบบนี้อย่างแน่นอนนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
วันนี้ต้องบอกว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีครับเราได้เห็นแสงใหม่ อลังการสวยงามรอยยิ้มนะครับ
ค่ะ
และที่สำคัญโอ้โหวันนี้คือทุกอย่างมันเป็นใจหมดเลยอะ
จริงค่ะ
อากาศสบายอากาศเย็นนะครับ
และได้เห็นพี่น้องชาวจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยมารวมตัวกันถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดี
ครับ ใช่ครับผม นี่โอ้ยังไม่หมดฮะ
โอ้ นะคะก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ทุกท่านเลยค่ะ และรวมถึงประธานในพิธีส่วนงานต่างๆ และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นทางจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรี และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ที่มามอบความสุขแบบนี้ให้นะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านเลยนะครับที่มาร่วมเคาท์ดาวน์นะฮะเข้าสู่ปี 2023 นะครับไปพร้อมๆกันไปพร้อมๆกันนะฮะ
โอ้ และต้องบอกนะคะว่าการจุดพลุของเรายังไม่หมดเลยนะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับถูกต้องเลยนะฮะโอ้โหแต่อย่างที่บอกครับว่า
ค่ะ
ความสนุกของเราในวันนี้ยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้นะฮะใครมีแรงเหลือเดี๋ยวเราเต้นกันต่อ
ยังไม่จบ ค่ะ ถูกต้องค่ะและต้องบอกนะคะ
นะฮะ ยาวๆ
ว่าช่วงนี้เนี่ยแต่ละท่านเนี่ยยังสามารถอยู่ต่อได้ถึงตีหนึ่งเลย
ครับ โอ้โห
โอ้โห
ผมเชื่อว่าหลายท่านครับเก็บแรงเอาไว้สำหรับค่ำคืนนี้อย่างแน่นอน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับเพราะว่าเดี๋ยวก็ยังมีการ mixing นะฮะ sound lighting ต่างๆ
ใช่ค่ะ
แสงสีเสียงยังจัดเต็มครับกับดีเจดาด้านั่นเองฮะ
ใช่แล้วค่ะ โอ
โอ้โหสุด้ยอดสุดยอดอ่ะ
ย ตอนนี้บอกเลยนะคะว่าการจุดพลุของเราเนี่ยยาวนานอย่างแน่นอน
ใช่แล้วนะเดี๋ยวเราลองซาวเสียงคนที่มีความสุขหน่อยแล้วกันกาญจนบุรีขอเสียงหน่อยเลย สวยงามครับ นี่คือค่ำคืนครับที่อย่างที่เราพูดกันตลอดครับว่าเราอยากเห็นคนไทยทุกคนเนี่ยมีความสุข
ค่ะ
นะฮะก่อนหน้านี้เราไปอยู่บ้านนอนดูทีวีอย่างเดียวครับแต่ว่าตอนนี้ฮะเราได้เห็นการจัดงานในทุกจังหวัดครับ และหนึ่งจังหวัดที่ผมการันตีว่าไม่แพ้จังหวัดไหนเลยนั่นคือจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองโอ้โหอันนี้คือต้องบอกชุดใหญ่เลยนะฮะพูดชุดใหญ่เลยทีเดียว
กาญจนบุรี จริงๆเขาบอกว่าดิฉันเนี่ยห่างหายจากการดูพลุมาอย่างยาวนาน
โอ้โหยิ่ง
พอกลับมาดูครั้งนี้รู้สึกว่าปลื้มปริ่มและมีความสุขอยากให้ทุกท่านเนี่ยค่ะมีรอยยิ้มตลอดไปเลยค่ะ
ครับ ใช่แล้วนะครับเก็บความทรงจำดีๆแบบนี้เอาไว้ครับเพราะนี่คือสิ่งที่เรารอคอยกันมาหลายปีมากๆเลยทีเดียว
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาดู
ว้าว
โอ้โหปรบมือหน่อยเลย สวัสดีปีใหม่ทุกท่านเลยนะครับสวัสดีปีใหม่นะครับ